มวยคนนี้อายุแค่ 24 น้อยกว่า 3 ปีครับ เป็นมวยที่ฟอร์มกำลังสดเหลือหลายครับ 3 ฟอร์มหลังชนะทั้ง 3 ครั้งน็อกซะ 2 ครั้งครับ
ครับนี่ครับขวัญใจมุมแดงเมื่อกี้กิ่งซางในมุมน้ำเงินครับมีทางด้านทนายต่อยสมบูรณ์รุติเมธีโปรโมเตอร์ศึกอีเมนแอร์ครับเป็นผู้จัดการของหนึ่งเทพอีเมนแอร์ครับมวยจากโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรเลยทีเดียว จับตาดูแล้วครับคู่นี้บทพิสูจน์ ต้นเป็นของนายปลายจะเป็นของฉันหรือเปล่าครับเพราะว่าหนึ่งเทพนี่3 ยกแรกไม่เป็นเขตแดนอันตรายของเขาเลยครับ
ก็ถือว่า เป็นมวยที่มีลูกอันตรายเยอะมากนะครับสำหรับหนึ่งเทพแต่ว่ากิ่งซางนั้นเครดิตชื่อเสียงความที่เป็นมวยยอดทรหดหัวใจเกินร้อยนั้น มิตรมหาชนคนรักมวยนั้นรู้จักเป็นอย่างดีว่าเขาทนแค่ไหน
ด้วยสไตล์การชกที่ไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมไม่เอาเปรียบผู้จัดครับ คุ้มค่าดูทุกครั้งที่ท่านเสียสละเวลาดูชมกิ่งซางคนนี้ครับ
ครับแล้วก็เป็นนักมวยเบอร์หนึ่งนะครับที่แฟนมวยต่างจังหวัดอยากจะชมลีลาการชกของเขาครับกิ่งซาง
แต่ว่า
หนึ่งเทพครับ3 ฟอร์มหลังที่บอกว่าน็อกซะ2คะแนนซะ1เอาเรียนง่ายๆครับนักมวยที่ชนะมาก็ไม่ใช่ธรรมดาครับยังอินทรีขาวราชานนท์นี่โดนน็อกยก2ครับตังกรีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงนี่ก็โดนยก2เหมือนกันล่าสุดครับฉลองชัย PKT สปอร์ต
ครับ
ยืนระยะได้แพ้คะแนนเท่านั้นครับ
ล้วนเป็นดาวรุ่งแห่งอนาคตแต่ว่าหนึ่งเทพสกัดทางดังไว้หมด วันนี้จะหยุดความบ้าบิ่นกิ่งซางอยู่หรือเปล่าครับด้วยจังหวะลีลาครับห้ามหลวมนะครับกิ่งซาง พลาดนิดเดียวครับอาวุธแรงๆจะเป็นหมัดเป็นศอกก้านคอเอาแล้วครับหมัดซ้ายขวา หนึ่งเทพครับ
อย่างที่เรียนนะครับว่า หนึ่งเทพนั้นมีลูกอันตรายเยอะมาก ฉะนั้น กิ่งซางวันนี้นอกจากเดินนอกจากอึดแล้วยังต้องเก็บละเอียดอีกต่างหากครับ
เรียกว่า5 ครั้งหลังของหนึ่งเทพนั้นชกไม่ครบ5 ยกเป็นส่วนใหญ่ครับ วันนี้กิ่งซางมาด้วยความสุขุมละเอียดโดนเจาะยางครับสะดุ้งหยงเหมือนกัน
ก็อาวุธนั้นวงนอกนั้นเป็นของเขาเลยครับ หนึ่งเทพหมัดดีเตะแรง แต่ต้องดูหัวใจครับ กิ่งซางนั้นพิสูจน์มาแล้วครับ โดนอีกแล้วครับเตะอาคืนบ้าง โอ้โหเกือบไปครับเกือบไปแล้วครับ
โอ้โห ขวาจับนะครับหนึ่งเทพขวาจับแต่ว่าซ้ายตวัดอ้อมหลังมาครับ
วันนี้น้ำหนัก117 ปอนด์คือน้ำหนักที่ทั้งคู่ชกกันครับ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเกี่ยวขาได้หนึ่งเทพ กิ่งซางเองก็ต้องระวังครับยกต้นๆครับ
แต่ว่าปีนี้ของกิ่งซางนั้น27แล้วครับ
เป็น27ที่ มีระเบียบวินัยของการเป็นนักมวยที่ดีครับหมดยกที่หนึ่งก่อน
แฟนมวยนั้น ค่อนข้างจะหายไปเยอะพอสมควรครับ
ก็วันที่20แล้วครับ
ไปเป็นภาพช้าสักหน่อยนะครับ ซ้ายครับเจ็บกับแม่ลูกนี้ วิชาเลยครับรีเห็นเลยครับข้างล่างดูนะครับโอ้โหดูครับจับขวานะครับแต่ว่าเท้าซ้ายอ้อมมาจากข้างหลังครับ
ลุมพินี
ยก2ครับคู่เอกมวยไทย7สีวันนี้นี่เป็นนัดพิเศษ เป็นโปรแกรมพิเศษเลยครับในรอบ41ปี6เดือนกับ11วันที่ถ่ายทอดสดจาก นอกพื้นที่คือเดอะมอลล์งามวงวานขอบคุณเดอะมอลล์นะครับขอบคุณเดอะมอลล์ครับ
โอ้ย หมัดซ้ายของหนึ่งเทพ ยังไม่สำแดงเดชสำแดงฤทธิ์ให้เห็นแล้วครับเพราะว่ายังหยุดกิ่งซางไว้อยู่ แต่ว่ากิ่งซางเองก็ต้องพิสูจน์ธาตุทรหดให้เห็นต่อเหมือนกัน
โดนปลายหมัด
มันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
กระจับครับ
หนึ่งเทพขยับที่กระจับน่าจะ จังหวะตวัดเท้าขึ้นไปของกิ่งซางนั้นไปเฉียวเฉียว เขตปลอดอาวุธนะครับ
ครับวันนี้ดูว่ากิ่งซางครับเข้ามวยอย่างรัดกุมครับ
หลายคนเอาใจเชียร์กิ่งซางบอกต้องระมัดระวังเยอะๆหน่อยในยกต้นๆนะ เป็นเขตแดนของทางด้านหนึ่งเทพครับ เอาแล้วกิ่งซางหวดแข้งซ้าย หาช่องครับอาวุธที่ถนัดของกิ่งซางคือลูกรัดล็อกคิ้วปีกนะคุณชัยทัศน์ครับ
ท่านผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสดอาจจะสังเกตเห็นนะครับว่าแฟนมวยที่อยู่ในMCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วานนั้นตาไม่กระพริบเลยครับ ดูนะครับความตั้งใจดูของแฟนมวยครับตาไม่กระพริบจริงๆครับมวยคู่นี้
หนึ่งเทพเองก็ต้องรีบเผด็จศึกให้ได้ครับในยกต้นๆครับ เย็นเยอะเบียดมากยก เป็นแดนของกิ่งซางแล้วก็ถือว่าอันตรายเหมือนกัน
ครับตอนนี้ยัง
เขาเป็นมวยที่ประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับ
เก็บอาวุธได้ครับกิ่งซางยังเดินเบียดนี่ครับยกขาบัง แต่ว่าบางครั้งก็พลาดเหมือนกันครับจังหวะหมัดของหนึ่งเทพ ต่อยางครับนี่ครับหมัดซ้าย
หมัดซ้าย เสียวไส้จริงๆครับซ้ายของหนึ่งเทพ นะครับเจาะยางครับแต่ว่า มวยอย่างกิ่งซางถ้าไม่เจ็บก็ไม่ใช่กิ่งซางครับ
ถือว่า
นี่ตัวจริงเสียงจริงครับตัวเป็นๆต้องเจ็บ
เขายกให้เป็นนายกสมาคมผู้ลงทุนเลยครับ จอมลงทุนสูงอีกคนหนึ่งครับลงทุนไปก่อนแล้วก็ผ่อนเอาคืนนะท้ายๆครับ จะได้คืนหรือเปล่าครับต้องลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
วันนี้
หนึ่งเทพสับเจาะยาง
หนึ่งเทพนั้นหวดข้างล่างครับกิ่งซางหวดข้างบน ซ้ายกับขวา
ออกแรง
กิ่งซางโดนครับ
จังหวะที่กิ่งซางเตะลำตัวก็แต่ว่าโดนพับใน
ชมภาพช้าครับ ขวาครับโอ้โหโดนซ้ายแรงทีเดียวครับเป็นข้างถนัดของหนึ่งเทพโอ้โหนี่ครับศอกซ้ายก็อันตรายครับแต่ว่ายังหยุดกิ่งซางไม่ได้เลยครับ
เลยนะครับของสนามมวยลุมพินี แล้วก็ชุดเจ้าฟลายเวทเต็มอัตราศึกครับ
ครับเรามาชมครับยกที่3มวยคู่นี้สับซ้ายอีกแล้วครับ โอ้ยกที่แล้วศอกซ้ายของหนึ่งเทพทำให้กิ่งซางสะดุ้งไปเหมือนกันครับแต่ว่านี่ครับโดนแล้วไม่สนใจครับลุยต่อ
คงต้องลงทุนแล้วล่ะครับกิ่งซาง ได้เวลาเดินเต็มพิกัดแล้วครับ
เอาครับ
เดินชนแล้วนะครับ
ดับเครื่องชนแล้วครับ
โอ้โห แรงมากครับ
ประสานแข้งนะโอ้
เอาครับแลกคนละหมัดครับโอ้โหตอนนี้ โดนต่อโดนครับแต่ว่ายังเดินครับ
คิ้วขวา ไม่ทราบว่าคิ้วขวาของกิ่งซางนั้น โอ้เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
มีเลือดซิบๆแล้วครับตอนนี้
ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นครับ
โอ้โหบวมปูดขึ้นมาครับนี่ครับเสียบเข่า
ก็ได้เวลาเดินแล้วครับยกสามแต่ว่าเป่า ศอกกับหมัดเนี่ยครับ
โอ้โหต่อยแม่นมากครับหนึ่งเทพ
โอ้โหแล้วนี่ครับกิ่งซางโดนจังๆไปหลายหมัดแต่ว่ายังทนได้ นี่ครับ
หัวคิ้วครับ เห็นแวบๆว่าหัวคิ้วขวาของกิ่งซางนั้น น่าจะมีแผลครับ
โดนเข่าครับ
โอ้โหปูดนะ
โอ้โหแล้วดูครับ
หน้าผากครับปูดโนขึ้นเลย หางคิ้วด้านขวา
หน้าตานั้นแดงก่ำไปแล้วครับ ออกแข้งโดนหมัดหนึ่งสองครับสวนเหมือนกันครับ
แต่นี่แหละครับยี่ห้อกิ่งซางครับ ผู้พิชิตความเจ็บปวด
ได้เลือดแล้วครับ ได้เลือดแล้วครับกิ่งซาง
แต่ว่าเจอเหวี่ยงไปครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับไม่เจ็บไม่ใช่กิ่งซางครับ ก็เจ็บเป็นเจ็บแล้วครับ โอ้โห
เรื่องมวยความเก๋า
เอาครับสับเหมือนกันครับกิ่งซาง
ความฉลาด
ดูครับ
ใช้สมองครับทางด้านหนึ่งเทพครับเหลี่ยมใช้ความเร็ว ดันออกเลือกนะครับเตะซ้าย
ยังครับยังไม่มีคำว่าท้อถอยครับ
ชกง่ายๆครับ
เอาครับ
เข้าไม่ถึงตัวนี่สิครับเรื่องใหญ่
โอ้
เอาละครับโอ้ย
กิ่งซางก็ โดนอีกแล้วครับแต่ว่าเหลี่ยมนั้นอาจจะดูเป็นรองครับแต่ว่าดูครับหัวใจของเขาแข้งขวานำก่อน โอ้ยเจอเข่าครับเต็มเต็มพุงกะทิครับ
เข้าท้อง
โอ้โหเดินแล้วโดนเลยครับ
จังหวะบวกครับโอ้โห แทงเข้าท้องครับ
โอ้
เป็นจังหวะบวกด้วยเข่าเลยครับจังหวะที่กิ่งซางเดินมาแล้วหนึ่งเทพใช้ดักด้วยเข่าครับ โอ้ท้องน้อยครับ
โอ้ลิ้นปี่ครับ
โอ้โหจบยกสาม
โอ้นั้น
หนักจริงๆครับ
เราไม่เคยเห็นกิ่งซางขนาดนี้ครับแต่ว่าโอ้โหลูกนี้โดนจังๆแล้วก็เจ็บจริงๆครับ